เฮ้สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Doublebear นะคะ วันนี้พี่ลูกพิษเองก็จะมาสานต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เครื่องไดร์ผมไอออนลบเนาะแล้วก็วันนี้เราจะมาทำ how to วิธีการทำผม เครื่องนี้เนี่ยมันจะผมตรงจริงไหมเนี่ย อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ผมพี่ลูกพิษเองก็ยังเปียกอยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็เพื่อที่จะมาลองทำผมดูนะคะ เครื่องไดร์ผมเนี่ยมันจะทำให้ผมพี่ลูกพิษตรงหรือเปล่า จากที่เห็นก็จะเห็นว่าผมเป็นหยักศกนะคะ ก็คือเป็นลอนเนาะเป็นลอนธรรมชาตินะคะอันนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะโอเค เราจะมาลองกันเลยนะคะ เครื่องนี้เราไม่ต้องใช้หวีนะคะ ใช้แต่เครื่องตัวนี้เนาะเราจะมาทำครึ่งซี่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นเลยความแตกต่างว่ามันจะเดี๋ยวขอใช้นะคะ กระจกนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เราลองทำครึ่งด้านข้างทีละข้างนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู before and after เนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับแรกใช้ลม เราใช้ลมลมร้อนเลยดีกว่า ดูนะคะว่ามันจะแบบตรงไหมอ๋อยังไม่ได้บอก เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าจะเร็วกว่าที่เราต้องใช้ไดร์ผมแล้วก็ที่ใช้แบบเครื่องหนีบไหมนะคะ ก็คือเหมือนก่อนหน้านี้พี่พีชเองก็จะสระผมอาบน้ำสระผมเนี่ยแล้วก็จะใช้ไดร์แล้วก็ใช้ที่หนีบตามหลังนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเครื่องนี้เนี่ยจะใช้เวลาเร็วกว่าไหมนะคะ จากที่ลองใช้เนี่ยไอตัวปุ่มๆเนี่ยทุกคนมันนิ่มหัวมากเลยอะ่ะเหมือนเราได้นวดหัวไปในตัวด้วยนะทุกคนสบายมากเลยสะดวกดีนะ เป็นทั้งหวีแล้วก็เป็นทั้งไดร์ โอ้เรียบร้อย โอเคทุกคนอย่างที่เห็นนะคะเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นแบบหยิกนะคะหยิกๆแล้วก็ยังเปียกอยู่ส่วนด้านนี้เนี่ยตรงเลยนะคะทุกคนโอ้เหมือนกับใช้เครื่องหนีบผมเลยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดู มีคน ผมตรงมากก็ตรงนะคะทุกคนเหมือนกับใช้ที่หนีบเลยอะเผลอๆแบบอาจจะตรงกับที่หนีบผมด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราลองมาทำทั้งหัวดูนะคะ ทุกคนว่าผลออกมาจะเป็นไงเห็นไหม ครึ่งหนึ่งหยิกๆ
Two thousand years later.
โอเคทุกคนและนี่นะคะก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะตรงเหมือนกับเวลาเราใช้ที่เครื่องหนีบผมเลยนะพี่พีชถือว่าถ้าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยก็คือให้ เก้าจุดห้า เลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกคนแบบประหยัดเวลาไปมากเลยนะคะปกติเวลาพี่พีชไดร์ผมเนี่ยกับหนีบผมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการทำผมเนี่ยกว่าจะอันนี้ก็คือประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ
โอ้
ทุกคนก็คือแค่ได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 แล้วมันก็ตรงดีกว่าหนีบผมอีกอะทุกคนคือแบบปกติเหมือนเราเวลาเราเข้าร้านทำผมเราไม่ต้องไปเลยนะคะ
ไวมากเลยนะ
ทุกคนก็คือประหยัดเวลามากแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยเนาะทุกคนลงทุนนะคะ ครั้งหนึ่งก็สามารถใช้งานได้ยาวนานนะ นะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าเกิดใครจะไปดูรีวิวแกะกล่องนะคะ สามารถไปดูได้นะแรกเดี๋ยววิจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะคะ สามารถไปติดตามได้ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
บอกชื่อรุ่นด้วย
สามารถไปซื้อได้นะคะ ตาม Facebook ก็ ไอ จี หรือไม่ก็ในแอป Shopee หรือว่า Lazada อะไรต่างๆค่ะ ชื่อแบรนด์ Mira Thailand นะคะ ทุกคนนะคะ สามารถไปซื้อได้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้นะคะ ก็คือเป็นรุ่นนี้เนาะ Mira แบรนด์ One Step Hair Dryer and Styler นะคะ มันจะมี สอง สีนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ แต่ว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยเหมือนพี่จะเห็นว่าเหมือนจะมีสีขาวนะคะ เหมือนตามที่แบบใครๆซื้อเนาะก็คือ
ร้านก็ไม่เอามาไง
ใช่ก็สีดำนี้เหมือนยังจะไม่เห็นแต่ว่าไม่มั่นใจนะจะสวยกว่าเนาะแต่ว่าเออไม่รู้ว่ามีสีดำน่าจะได้สั่งสีดำนะคะ
เออ
ทุกคนก็เนี่ย two in one blower brush นะคะ hair dryer and styler soft touch นะคะ ทุกคนนี่คือรุ่นของมันนะคะ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ ทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ คลิปนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับพี่พีชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ